ค่ะกับงานวันเกิดของน้องดิน
ค่ะ
น้องดินเนี่ยเป็นลูกชายสุดน่ารักเลยนะคะ ของพี่กัปตันนะคะภูธเนศแล้วก็คุณเอกนั่นเองคุณผู้ชมค่ะอ่ะไปดูดูปีนี้นะ
อืม ใช่ค่ะ
บอกเลยว่ามาในธีมซุปเปอร์วิง
ค่ะ
ซุปเปอร์วิงเด็กๆเนี่ยรู้จักกันดี เอ
อ้อการ์ตูนน่ะ
อ เจ้าการ์ตูนเครื่องบินสุดฮิตค่ะ งานนี้พ่อกัปตันกับแม่เอกนะคะ ตั้งใจทำให้ลูกเต็มที่เลย ส่วนน้องดินก็เฮฮาสมใจอยากไปเลยจ้า บันเทิงไทยรัฐได้เจอกับพี่กัปตันนะคะ เจ้าตัวก็เปิดเปิดอกเลยนะคะ ถึงลูกชายว่าภูมิใจมากที่น้องดินเนี่ยเป็นเด็กดี อยากรู้อยากถาม ตัวเองก็พยายามสอนลูกทุกเรื่องเลยอย่างที่พาน้องดินเอาขยะไปขายหลายคนเห็นภาพเนี้ยแล้วก็ชื่นชมมากเลยนะ
อ้อ ค่ะ
เพราะว่าอะไรจะได้รู้คุณค่าของเงิน
อืม
เออ แล้วก็นะคะหลายคนถามว่าอยากจะให้ลูกเนี่ยเข้าวงการหรือเปล่า อนาคตเนี่ยให้เขาตัดสินใจเองก็แล้วกันพี่กัปตันว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ส่วน plan มีทายาทคนต่อไป เนื่องจากตอนนี้เนาะโควิดเนี่ยมันผ่านมาสองปีแล้วก็ยังไม่ทีทีท่าว่าจะซาเลยพี่กัปตันตัดสินใจว่าอาจจะพับไว้ก่อนละกันโครงการปั๊มลูกคนที่สองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าน้องคนที่สองเนี่ยจะมาปุบปับอ้าวยินดี
รูปหล่อ ค่ะ
welcome เลยจ้า
น้องโตขึ้นเรื่อย ๆ รู้สึกไงบ้างคะคุณพ่อ?
ก็ สนุกดีครับคือเลี้ยงเลี้ยงลินเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่เขาเกิดมาอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเรา เราได้เรียนรู้ความเป็นพ่อความ รับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง
อนาคตหน่วยก้านน้องพอจะเข้าวงการได้ไหมคะพี่ตันว่า?
แล้วแต่เขาเลยครับโหตอนนี้น่าน่าจะต้องพับโครงการไปก่อนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้จะจำได้ว่าก่อนก่อนที่โควิดจะมาเนี่ยก็ถ้าเจอกันเนี่ยที่บอกว่าเออเราอยากมีอีกคนนึงเลยผมว่าตอนนี้เราประมาณนี้กำลังกำลังดีกำลังแบบดูแลกันทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอนาคตอีกข้างหน้าก็ก็ยังยังไม่แน่
อืม นะคะก็
เออตอนนี้โควิดมาไง plan ก็ยังไม่นิ่งเดี๋ยวเราติดตามกันต่อไป
ใช่